Создаю этот лед, но я сам же на нем и упал.
สวัสดีครับน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skipper Gamer นะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเว็บการันตีนะครับผมเว็บนี้ก็พี่ก็เคยมาสุ่มหลายครั้งแล้วนะสุ่มปักธงนะครับสุ่ม ไอ ดี แลสุ่ม ไอ ดี ปืนสุ่มท่าปักธงสุ่ม ไอ ดี แลอันนี้โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองอันเลยนะแล้วก็สุ่มหมื่นเพชรโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มหมื่นเพชรนะครับผมจัดไปครับพี่ได้เติมเครดิตมาแล้วสองร้อยเครดิตนะครับนี่นี่น้องๆเห็นกันไหมอ่าแบบนี้ก็ใช้ครั้งละยี่สิบห้าเครดิตก็หมุนไปเลยครับ จะออกไหมเนี่ยคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับพี่อาจจะหมุนเยอะนะครับผมโอเคอีกนิดเดียวเออโอเคหมุนไปเลยอ่าหมุนเลยหมุนเลยโอ้ไม่ออกนะครับหมุนอีกจะออกมาเนี่ย ลุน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 โอ้ไม่ออกครับอ่ะยี่สิบห้าครั้งพอนะครับอีกรอบเดียวก็คือพอนะครับน้องๆพอเลยเฮ้ยออกออกถ้าไม่ได้หมื่นเพชรเนี่ยก็จะแจกเลยนะไม่เอาไว้หรอกครับผมโอ้ยไม่ออกครับไปสุ่มไอดีปืนดีกว่าครับผมเก้าสิบเก้าเครดิตจัดไปครับขอให้ออกขอให้ออกขอให้ออกสาธุครับวันนี้ขอให้ออกวันนี้ไอดีออกยังวะเฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องๆเออสุ่มเวลาไม่ตรงก็ไม่ออกเฮ้ยมันไม่ออกตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาสุ่มอีกรอบนึงนะครับผมเผื่อเวลานี้มันจะออกนะครับสุ่ม ไอ ดี ปืนอัพนะครับผมกดไปเลยกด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 ออกไหมออกไหมเฮ้ย ไอ ดี เอ็ม บี สี่สิบ งูออกนะครับเมลและ password ก็จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับพี่ขอปิดไว้นะครับผมเนื่องจากไม่อยากให้ใครเข้านะครับนั่นเลยครับแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนเมลแล้วก็ password ด้วยนะครับผมก็เลยขอปิดไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าดูกันในเกมกันไปเลยนี่นะครับผมพี่ได้อัดทางมือถือให้น้องๆดูนะครับผมนี่ก็จะเป็นรหัสผ้า เอ็ม พี งูสี่สิบนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆอ่าอย่างเท่อะตึงๆเลยนะครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。